ไม่พออ่ะเหลือเออ แล้วกูตบอ่ะ ไปดูเถอะ น่าดูเลยเพื่อนเนอะ เออ เออ ต่อไปไม่ก็เห็นเอินนี่ต่างหากพอได้เออ มันมึงอะไรมันตกไป คิดเถอะ ใส่เอิน นุ่งตาเอ้ยท่วมตังแม่น จังตังนุ่ยมันนี่ กูไม่เคยอวดรวยที่วันนี้กูอวดรวยทักทีแล้วเห็นไหมกูตั้มจนมานั่นจังเลย ก็ว่า วันนี้คุณลงเงินใส่เอินนี่ เออผมตังลงตังเลยเอามั้ง เต้ากองกองอ่ะ เจอนะพ่อ มาสั่งเขาอย่าไปประนาได้สักอีก กูให้หลอกไปสักตอนถอนบน เอาไหม กูอย่าที่แม่ง โอ้รถกว่าป่ะ มึงเล่คนในเทงมึงเป็นคนบันเพื่อนเออ มึงพิจารณาแลเสียดีที่เพื่อน ว่าคนเมื่อในเทงยังไม่จนพอที่จะโกงโคงให้เพื่อนชัดหวานจาง กูเหยียดแตดแหม่มเหยียด อ้อ สู้มองคนพิษเป็นกว่าบ้าไปเนี่ย ใช่ไหม เหยียดแม่มคนปันนี้เอาตับไปพันขวัดหน้ามันแต่เลยเหยียดแม่มขวัดให้ตามันเละไปเดือปลาสิ ถ้าคุณยังทำไปพันก็โดนนะครับ เจอมาควัดตาผมจอกไปทักปลา อ๋อมึงอีตายหน่อยเชิญแล้วควัดกับตาเงี้ยแม่มันโอ้หยัดแม่กูควัดไอ้จอกไปเถอะ นี่แม่มาปะทุ่งนี่ไม่เปล่าเดียวเลย แล้วทางกูล้นหน่อย กูใจหนูว่าเปล่าเดียว ไหนกับใบพันมากว่าตาผมไม่จอกเตียว มึงมึงได้หน่อยอ่ะหน่อย กูพอบอกข้างครัวไปเราตั้งใครล้นลงแดงเกลือเพิ่นไปแต่ปีพบนี่ ทั้งปนันของกูเนี่ยกว่าบ้าน ของกูล้นลงกูใช้เปล่าพิษ เปล่าอีแม่มนายใช้พิษ กูใช้นึกว่าเปล่าบาทุ่งยังต้องลงบอกกูใช้ถึงมันรูดลงหลังมดกูลืมตัวไป ให้กลับกูตะหน่อยมากูไม่ใจกูไปลักไปลวงนี่กูพบเปล่า เออ มึงต้องบอกกูได้ก่อนมาตังนี้มึงเอามาแต่ไหน เอออยากช่วยช่วยปันกันคนคลึงแต่มึงต้องถ้ารับพาบันจริงกับกูว่ามึงเอามาแต่ไหนกี่จานบันนี้ เฮ้นู่นเลย นี่พูดเล่นก็พูดเล่นกูพูดจริง ตั้งนี่กูหลักของอีใหญ่อีใหญ่เอามาแต่ไหน มึงเถียวไม่รู้ไม่จีเรียกว่าเถียวไม่รู้อีโดอีเด กูนั่นเป็นผู้ที่ซอดในภายลับ เออ และกูได้แอบฟังตั้งแต่ต้นจนปลายคือเสื้อวิน ผ่านน้องเท้ามันมาคนนี้เสื้อวัด พาอึ้นมาซ้ำพันพามามันราลีลูกอิตามีใหญ่มาเลย อีใหญ่รับมันมาพาไปหลักสอนในครัวหัวมด มันก็มันกันแล้วเออก็ตกไปแล้วได้เองตกไปหมื่นหนึ่ง ยังเจ็ดพันไอ้เสื้อมันต้องกันไปห้าอื่นเจ็ดพันเลยกลับมาแต่งงาน กันนี้ผู้ยิ่งยังอีซอยสาลีนี่ไอ้ลีนางวัดตองซ่องใจบุราคาคีเออโครักไปประนูอยู่ทางนี้มันคิดจะพวกไม่แต่งงานไม่ กันนี้ไอ้พรทั้งเราเดียวใจไหม ควายรักษาไอ้ซอยสาลีไว้กันอย่าเคยมายุ่งเกี่ยวกับพี่ซอยสาลีเป็นอันขาดเออ ที่นี่ควายพรจะกลับมึงรู้ไหมธรรมดาโจรทีบตู้พังกันเรื่องเคยรวยๆเจ็ดแม่นอย่าว่าแต่ เฮินหกเจ็ดพันเป็นเส้นเส้นก็มันยังเอาได้ บางทีต่อเช้ามาแต่งงานเลยก็ไม่แน่ คำไว้ถ้อยสาลีจะได้แต่งงานกับไอ้พรไม่มีทางเลย อ๋อแล้วถึงทีนี้เราทำเพื่อทำเพื่อเราต้องแก้ไขให้พร ในในก็ไม่แต่งงานกับเสื้อวินเลยมึงต้องคนกูลงมือเรียงคิวอีถ้อยสาลีคืน เพื่อมึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งปะนะ เราไปควัดเอาเลยเออเพื่อแก้แค่นายพรก้อนนี้แต่งงานกับเสื้อวินคิดว่าผ่านสมบัติเราไปแต่ก่อนนะมันรู้สึกแก้ดิ แนวเราไปควัด เทน ในห้องไอ้ตาใหญ่ได้ยินนะมันดังเราอยากควัดในห้องเราลอกลวงให้มันไปติดในกลางป่าไกลๆบ้านคน เนี่ยมันทำพือพายไงหายแล้วกูกำลังวางแผนอยู่แล้วชายหัวนี่กูกำลังเดินตามมึงอยู่นี่ จำเรื่องไงต่อเดียวกูไปอย่างห้องอีตัวตาลี กูทำเดินเขาเป็นรองงมรองไห้เขาไป ทำรองเขาไปเลยเออเผื่อลอกลวงมันไปกับเราอ่าทำว่ามึงเป็น เดินรองมากูเป็นอีต้อยทาลีอ่า ถึงกูตามท่านพี่เตงร้องมาพี่เตง ท่านมึงเป็นอีต้อยทาลีเออ ใจเลยน้องต้อยทาลีพี่ร้องไงน้อง พี่เตงเสียใจไรนะพี่เตงบอกน้องดิพี่เตงใครว่าไรพี่เตงจับจำกับพี่เตงร้องอ่ะไม่น้องเออเก็บผมร้องปลอดเสียของรักไปเดี๋ยวแล้วแล้วน้อง พี่เสียไรอ่ะพี่เตงบอกน้องพระทาลีกันดิเราไม่เคยเห็นพี่เตงร้อง นี่น้องพระทาลีแต่งงานเลยน้องนี่กูเล่นเกนเกนมาแล้วมา กูทำเหรอนี่แต่กูรู้แล้วแล้วบอกบอกกู นึกว่ามึงไม่รู้ที่ น้องพระทาลีแต่งงานเลยน้องกาเชื่อวินเนอะ ไม่พี่เตงเออแม่หนูรักมันนะฉันไม่รู้เรื่องฉันยังรักปีพร ก็อย่างนั้นไม่นู่นละอำโตกเลย คนยิ่งมันกี่มารยาขนาดนี้ ก็ไปพรน้องเหยาเลยน้องพระทาลีเออน้องแต่งงานกับเสื้อวินนะตาน้องถึงอีเอาก็น้องไม่ได้แล้วก็ไปพรใจเออพี่พรได้เมียเอิญนั่นแหละเออพี่เทงคนยิ่งมันกี่หึงนี่กอง ไม่น้องเออไอ้พรน่ะได้เมียเอิญแต่พรตายได้แล้วเหรอน้อง ฮอกถึงตายฮอกให้จังนี่ เห็นว่าฮอกลึกลับ ใจพี่พรได้ตายอะพี่เทงบอกน้องพระทาลีกันดิ ไอ้พรจะเดินเหนือแต่ในป่าแต่สวนแล้วน้องเพื่อนมาบอกผมเลยใจ ว่าจะเดินเหนือไม่รู้ไรเสื้อมันครบไปแล้วเลยน้องมันกินมดตั้งตัวเลือดแต่ปลายตีนี้ถึงน้องเออก็จำหน้าได้ว่าไอ้พรกูอย่าที่แม่ แต่ซอย ด้านอะไรตรงนั้น เดี๋ยวเลือดปลายตีนอย่าที่แม่มอะไรจำหน้าได้ ไม่บอกว่าเลือดเส้นผม แต่เลือดตรงไหนจำหน้าได้ เขาเลือดเขหัวเขหน้าเขตาก็จำหน้าได้กันเลือดปลายตีนก็จำหน้าไม่ได้จำตีนได้ มันหยัดแม่มถ้าเบิกมันจ้านกว่าพระอาทิตย์ไม่มีวันลุดกูแต่ โอ้เออเลือกกี่หน้าตรงนี้เออ ถ้าน้องซอยซาลีอย่างสงสารในพ่อน้องเออในตั้นที่เป็นโกรักเขาของน้องน้องไปแล้วน้องไปช่วยเก็บเศษอาหารของเสื้อเลือผ้ามาบนปลาทวดน้องเออเห็นดูว่าพ่อนตายไปตีไงพบปลาด้วยกัน น้องไปไม่ไปก็ตามใจแล้วน้องเออแต่ว่าผมติงไงพ่อนไม่ได้ผมไปแล้วน้องเออน้องซอยซาลีฉันไปกันพี่เตงเออเตียนแล้วเรียบร้อย เออจริงป้าป้า สมเหตุสมผล คันนี้กูไปลอกลวงอีตัวตาลีมึงอยู่ข้างล่างเทียนตัวนะ ทำรับ ห้าซาดไปสักพื้น ม่อนสักน้อยใช่ป้าไปพูดนอนอย่ามันเจ็บลั่งอย่ามนอนกลางดินอย่าทุกโคร ชาติพื้นของม่อนน้อยนึงเออเกียงปองทั้งโล ทำไรและไขว่ทั้งมุกกันเพื่อได้คิดแหล่หน้าบางทีกำกำมาแหล่หน้าเคยสีด้วยครับ ป้า นั่นเออเอากันจังเลยคิดว่า คันนี้นำไปสักตี เออผ่าแกก็แห้ง เอาค่อยๆไปสักรอยกันทำไรนั่นเลยยาบำรุงกำลัง เฮ้ย แล้วค่อยๆเอาไหน ก้องใหญ่อย่างทิพดังอย่างแม่มรักต่างๆต่างก้อยต่างๆต่างก้อยนี่นะแกเอาไว้มัดนี่ แล้วมึงทำโรว่ากูไปทางไหน ทางอย่างมึงไปมึงรูดใบไม้โรยแต่ปักทุยไปเป็นทางแล้วกูก็เดินตามทุยอันเลยเล่บอกไล่บ้านคนเล่ว่ามันรองเต็มวิวตรงวิวอย่าให้มันเคยได้ยิน เอาว่านะกันนี้ท่านในป่าย่างกันเลยแกย่างเขาไม่ตัดเพื่อเรานอนกลางอยู่หลุมเจ้าก็ท้องตัดย่างไปพอพอ เออกูไปจัดเทไว้เรียบร้อยเออ แต่ตั้งมึงพาไปอืม เราเราอยากจริงนะเลยยกลอยอ่ะโอ้จริงงั้นแหละ ถ้าวันนั้นนกจังว่าป่ะ นกเหรอ คิดว่ามึงกันกูกันนี่แหละบอกมึงลงกับกูขึ้นมึงขึ้นกับกูลงคิดว่าแกแค่หน้าพ่นนี่ ถ้าวันนั้นเรียบร้อยกูจัดการทางนี้เรียบร้อยตั้งกูไปกูรูดไปไม้โรยไปเออถ้าวันนั้นมึงไปพารับรองบอกกูพาได้เลย อย่างนี้แม่น้ำตาไม่ออกเราไม่เคยร้องอยู่นี่ ทำเรือมันออกอ่ะบิดมุกก็ดีวะ เออ มุกแดงกับน้ำตามอกมาแล้วว่าบ้า แม่มข้าวในห้องพลาดตื้อวิซาซาก็ไปให้ด้วยตาลีเลย ฮะ ร้องอะแต่งั้น ใช่น้องตัวเรียผมร้องอะน้อง พี่แตงร้องใจใจว่าไรพี่แตงอะบอกน้องซาลีที่แตงนี้ ร้องใจนี่แตง เมื่อเคยว่าไรผมน้องเออแต่ว่าแกผมร้องกันผมเสียของรักไปแล้วแล้วน้องตัวสาลี เสียไรอะแตง บอกซาลีกันที นี่น้องตัวสาลีแต่งงานกับเจ้าวินแล้วว่าใจน้องนี่ ไม่แต่งเออแม่หนูรักมันไหมฉันยังรักผีป้อนค่ะ ชวนกันเปียบกันหนุ่ยพูดว่า น้องยังรักไอ้พ่อเนอะน้อง ค่ะ ถึงน้องรักไอ้พ่อกันน้องเออน้องแต่งงานกับไอ้เจ้าวินนะน้อง กับไอ้พ่อนะน้องไม่ได้แล้วแล้วน้องตัวทาลีเออ ใช่อะพี่ป้อนแต่งงานเอิญมีเมียเอิญได้แล้วอันนี้แต่งนี้ ไม่น้องเออไอ้พ่อตายได้แล้วแล้วน้อง ฮะ พี่ป้อนตาย น้องอย่าร้องน้องเอ้ยผมร้องแต่ท้วนก็พอแล้วแล้วน้องผมร้องเชื่อเอง ใช่กี่พี่ป้อนตายละแต่งนี้ แต่งรู้มาแต่ไหนอันนี้แต่ง เพื่อนผมมาบอกน้องเออมาบอกกับใจนี่ ว่าพ่อจะเดินมือแต่ท้วนในป่าเสื้อมันครบแล้วมันกินหมดแล้วน้องเออยังเลือดแต่ปลาย <coughs> ที่แม่เลือดตรงไหนเลยไหมเนาะ จำหน้าได้ เลือดเข็นหน้าเขียวอ่ะเออเลือดก็ยังเลือดแต่เตะหัวกับเข็นหน้านี่น้องก็จำหน้าได้ว่าพ่อ จริงอันนี้แต่งนี้ ครับ ตีไหนอะแต่ง ไม่ไกลน้องเออถ้าน้องยังสงสารไอ้พ่อน้องไปเก็บเสื้อทหารของเสื้อถนองคิดว่าเป็นขัวรักเขาของน้องซึ่งมันตายไปแล้วก็เราบนพระมาสวด ทำบุญตักบาตรแผ่อุทิศส่วนแผ่วิญญาณไอ้พ่อกันน้องเออ แต่ไหนนุ่ยอะแต่งนี้ ไอ้หนุ่ยนุ่ยบโรตึงไปแล้วแล้วน้องด้วยความสงสารไอ้พ่อ ผมออกไปต่อหนึ่งแล้วนึกได้ว่าต้องมาบอกน้องต้อยสาลีกันกลัวน้องต้อยสาลีเสียใจเขา น้องไปมาไปก็ตัดใจน้องก็แต่ว่าผมบอกแล้วผมต้องไปแล้วน้อง น้องไปมา ผมไปแล้วน้อง ฮะแต่งนี้ไปเลยแต่งนี้ ครับน้องไปกันไหมน้องน้องไปแล้วน้อง ถ้าปน้องสาลีไปกันแต่งเออไม่ไกลอะแต่ง ไม่ไม่ไกลครับ ข้าไปแต่งเออ เสียแล้วว่านกว่าบ้า น้ำรูดใบไม้ปักชุยโรยมาเป็นทาง กำแต่โกนลอดปลายเบนแล้วรูดโรยมา เงี้ยไกลบ้านคนเนี่ยป่ายางก็รอยตาแห้งแรงยางพลัดไปคนไม่ตัดนาน ปูนซาดจับ กวาดเปลือกยางออกแค่มดต่อหญ้าต้นสัตว์ต้นสัตว์ยำติ้มลังเจ้าสาวแฉ คุณแท้ตมอนตังจับก็ แล้วปล่อยไหวตายมอนเพื่อกำกำ น้ำกังตอกดอกพองเราคิดไม่ติดเจ้าน้ำพลองน้ำเพิงเปียก เคียงตังเปล่าหัวนอน น้ำตั้งปลายตีน ค่อยๆไหวปลานี่ คิดว่าลงจากตรงนี้แล้วเวียนมาหานาม แล้วเวียนมานี่มาค่อยๆกินค่อยๆรอเดี๋ยวนึงพอปลานูลงมันถึงเอาเหล่า ว่า เตรียมตัวจัดเรียบร้อยยัดแหม่มกลิ้งก้อนยางมาอัดไว้ใต้ชาตินี่อัดถ่ายให้มันรุ่งนิดไม่ต้องพูดอยู่ลาวหวานแดงนิดหนองเอ้ยแดงนิดหนองเอ้ย เราทำงานย้ายเพื่อนโตด ป้าป้าบอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆมันพิษกับน้ำยาน้ำเหลนเต้นจ่ากินค่อยๆกับเจ้าก้อนนักจ้ามน้อยเพื่อบำรุงกับปอกันมาค่อยๆพอเหลนเต้นบอดี เออ จ้ามน้อยนี้กับต่อยกแรกอย่างน้อยกันที่ทิพนาทีและตอนล้นลงมาเออใช่ไหมนะ กินยาอ่อนนอนนำใจตายก็ตายไว้ในรักตีอย่างนี้ ไอ้มากันแล้วมากันแล้วค่อยๆก็ทำริดพอดีเอ้ยเอ้ย เฮ้ยปลุกอวัยวะกูขึ้นแล้ว
ไหนอะเทง
จากนี้ครับ
ทั้งแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย จอดมอนมาปั๊มมาแล้ว แล้วปล่อยตายมอน เพื่อนำคางตอกยามาเปิงป้องที่มุกติ เกียง ข้างตีนกู น้ำข้างล่างมึง ค่อยๆข้างล่างกู ตั้งรอยเออ คลิปดังกูหลักมัดตอนนี้ แล้วรอยมึงกินแล้วหนูตามมั้งเออกูนี่ปอดตำเพจวันนี้ก็ก็ยังตำดิดเลยแดงกูกว่าบ้าน แล้วใจกูป้าพลาดแบบปูนเหมือนก้อนนั่น ไม่กูแกล้งกิงหมาหวานตายมันรุ่งได้ยินเอ้ยอะไรที่โตกันทำไรอย่าบันโตด โรอันกว่าบ้าน
ไหนอะเทง ทับปีปอนอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ
ป้าทับปีปอนแกเสื้อกินตรงไหนอะ
เอออะไรเหรอ
ฉันว่าทับปีปอนแกเสื้อกินนั่นตรงไหนนี่
เอ้ยไรเหลีย ก่อนอื่นกูไหว้มึงเดี๋ยวก่อน ป้าป้าเออ ในฐานะที่มึงเป็นผู้หญิง ผู้หญิงอยู่ในประเภทแม่ของกูมึงอย่าห้าว่ากูดูถูกหรอกผู้หญิง แกกูไหว้กูขอโทษ เออแปลกไอ้ถ้อยทะเลกูรักกับมึงกูเคารพกูเกรงเลยก็กูกลัว แต่เดี๋ยวนี้กูหมดรักหมดเคารพหมดเกรงเลยก็หมดกลัวทุกประเภท
ใช่อะเทง
เพราะมึงดอกทอง
ฮะ มึงกล้ามาหากูปันนี่เหรอ
โทกเลยเพราะกูไม่เกรงกูไม่กลัวมึงแล้ว
กูดอกทองเปลือยแต่มึงว่ากูดอกทองนะ
หรือไม่ดอกทองนี่ไอ้นางโบราคาคีวันทองส่องใจมึงรู้ไหม โครักมึงไอ้พรมึงไปประนูอยู่ข้างล่างมึงคิดจะหาพวกไม่มึงคิดที่แต่งงานกับเสื้อวิน และมึงไม่ดอกทองคือลาวอะ
กูบอกแล้วไอ้เต็งว่ากูไม่รู้เรื่องแม่หนูรักมันไหม
เขาว่าเลวเสือหัวเล่ห้างซื้อนางไอ้เล่แม่พันนี้กันแม่มันดอกทองกันลูกมันดอกทองกันแหละ เออ
แล้วมึงพากูมาใจเต็งนี่ไอ้เต็งนี้
ต้องการพามึงมาเอาผู้ให้มึงในฐานะมึงอาทั่ว
พูดแต่ไหนไอ้เต็ง
กูต้องแขวนนู่นนุย
แม่เอ้ย
อ๋อไม่ต้องแม่เอ้ยมึงลองเล่ว่าส้มบัตรได้นุยกับส้มบัตรได้เพลงมันนี่พันรื้อกัน เออ มึงเข้าใจกูเสียกันนี่สตาลีเออ ผู้ยิ่งแบบมึงมันต้องทำแบบนี้เลยสตาลีมันส้มแล้ว มึงอย่าลืมว่าซาดพื้นหนึ่งม่อนน่วยและไข่มุกหนึ่งเออเกี้ยงปองโลกเพื่อคำในคิดแหละหน้านามทีมค่อยๆรอยหนุ่ยพามาแล้วเออ ต่อยยกหนึ่งค่อยๆท่ามน่วยยกหนึ่งค่อยๆท่ามน่วย เออกูขึ้นในนู่นลุยลงนู่นลุยขึ้นกูลง คิดว่าเม็ดไข่ไก่รอยนี่ตกครับ แต่มึงอย่าลืมว่าเม็ดไข่ไก่รอยนี่เวลากลับตั้งสามคนเหยียดแม่ไม่ใช่เดินต้องทบกันไปแล้ว เมื่อเราอะเออ มองขวาที่เคี้ยวได้ว่าพระราน ในทางที่ดีพูดกันอย่างว่าไงเธอลี ไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องปลุกปล้ำ เออ มึงนอนลงอย่างว่าไงกูเอาผู้ให้มึง
แต่ว่ากูเอาก้อนนั่นเองงั้น ว่าบ้างกูเคยเคยทำเพจอะไรเนี่ยแดงถ่ายห้องมันนี่ แค่ได้เลยนี่
ถ้าปนั้นมึงไปเอาไข่ไก่ออกที่ก่อนนะมึงไป ไปก่อนมาพูดกันว่าไอ้แรงกันนั้นมันต้องลุก
เอาเอาออกสักทีก่อนนั่นเองเออเออว่าผ้ายืนมันย้อยแล้วกูได้ห้องไอ้ยะ
ว่าลุยตัวตะลีเออ นอนลูกย่างวางไงนอนไม่ต้องใช้กำลังบังคับ หรือ
เฮ้ยกูไม่ได้เหนือกับมึงไงมาเต่งอ่ะ พี่พ่อนะ พี่พ่อ โยมเลยมึงไม่ได้เผือนป่าเมียตีมารวมแต่แล้วนี่
กูต้อยเยอะไอ้กระเดือกมึงเป็นทอยคอมึงขึ้นเอ็น ไอ้พ่อนี่มาช่วยเลือกมึงได้ไม่มีทาง ว่าหรือ
เฮ้ยมึงอยากเหนือมึงอยากโอมาดิเต่งนะ
เอ้า มึงต้องการเยี่ยกูชายกำลังเลยตัวตะลิ ในทางที่ดีมึงนอนลงอย่างวางไงลั่งมึงตั้งลงบนซาดอ้วมึงผ่าตรงบนม้อนแล้วทายมึงตั้งลงบนค้อนแกนู่นนุ่ยพามาอัดไว้ นอนลง นอนลงอย่างวางไง มึงอย่าหาว่ากูเป็นผู้ชายที่อุบาทดูถูกลูกผู้หญิงเออถ้าว่าไอ้เทงนะดูถูกผู้หญิงประเภทแม่มึงไม่ใช่ ไอ้เทงก็มีแม่เทงออกมาตั้ง สมบัติของแม่เหมือนกับสมบัติของมึงแต่ผู้หญิงอย่างมึงสมควรที่ทำบันนี้อียิ่งซาละเลวอียิ่งดอกทองอีนางโบรากากี นอนเลยเด้ออะไร
เฮ้ย เห็นแม่มเพลียวะ เต็งก็เต็ง
ใช่
มือออกแต่ไข่ข้าวไข่แดงไม่ใช่ออกนี่เต็ง
โอ้โหเลยอย่าดีแม่นี่ว่าป่ะ อะไรคือมันโมนี่
แม่มเพลียกินกันทักตั้มม้วนกับเราเดี๋ยวว่ากันนั้น ทีนี้ต่อกับพวกเขาแหละกว่าป้า แค่ได้กันแล้วว่างเขาดังๆกู คึกขึ้นแล้วแล้วกู
ว่าลุยตัวตะลี
เฮ้ยกูไม่เบลอไอ้เต่งเออ มึงตับเมื่อเมื่อปนีรู้ตึงปีป้อนนะเนอะปีป้อนฆ่ามึงเสียเนี่ยกูบอกไอ้เต่งนะ มึงออกมาไปนะ
พอน่าพอในแพ้กูไม่กลัวแล้วกูกันตาไล่ก็พันนี้แล้ว กลัวพี่ได้มาในพรก็ว่าโลกโชว์ก็แม้มันได้ก็พอไม่จำแต่งงานว่าพอมันไปควัดเราได้พรมา
ปีป้อนมากูบอกไอ้แหละมึงว่าปีป้อนนั้นโลกโจเขา
เออบอกมัน ว่าพรคนคารุน เออ อยู่แต่ทองแม่มันเจ็ดวันตรงนี้พอคือทองแม่มันสิบวันแต่กูยังไม่กลัว กูกลัวแต่พี่กู นอนเลยด้วยดาลีนอนยังอยากว่าให้ไม่นอนกูชายกำลังปลุกปล้ำกูอยากทองมึงนะ ว่าเรื่อง ลองแล่สมบัติไอ้นู่นหน่อยกับสมบัติไอ้เถงไอ้สาหาพวกไปเรื่องที่ดิ เอาโตกายมาพ่อมนี่ลาบไปอย่างน้อยก็เจ็ดแปดเดือนเลย ว่าเรื่อง
พี่ป้อนนะ ไปยุ่มเหรอไหนไม่รู้นั้นพี่ป้อน
กูแค่ได้ลาวเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าแบบนั้นมึงไปกู้ที่เพื่อ แบบว่ามึงกินไกลๆไปแล้วไปกู้ที่เพื่อ
เอออย่างนั้นกูกู้เองไม่นอนกูตบแต่นั่นกูกว่าบ้าเออ ว่าเลยได้ดาลีฮะ ว่าเลยกูว่านอนลงตามดี
ฮะ นี่มึงเหลอเหมือนกันแน่นุยนี่
โทษกับกูว่าเหลือว่าเทงว่า มึงรู้ไหมว่ากูกินไก่ๆก็ไปตั้งลูกน้อยแล้ว ฮะ ว่าเลยได้ดาลี
เฮ้ยกูไม่อยากเหลอกับมึงไงนุยเออ
เอ้ามึงแล้วคนไหนนู่นนี่มันเบลอ ว่าบ้านกู ทำแข้งเหมือนกันเลยนะเลยนางคนบอกอ่ะ
นี่มึงออกมาปะเนี่ยนุย
โทษไง มันเราตั้งใจมาแล้ว อย่างมันมึงไม่นอนลงตามที่กูตบ
ไอ้ ว่าเลยได้เลยเหรอ นอนเลยตอนนอนกับนุ่นหน่อยก่อน ถ้าแต่นุ่นหน่อยก่อนนอนนอนกับกู นุ่นไอ้นุ่นหน่อยนอนลงแล้วนุ่น นอนลงอีกด้วยดาลี เอออย่าดิแม่นุ่นกับปูทราตรงนี้ไม่รู้ใส่กันไปนอนตรงนู้น ป่ะป่ะ หยัดแม่มกินกันเคยเขากันดีว่ามันคึก โอ้โอ้โอ้ หน่อย
เอ้ย
มึงเล่นนานแล้วไม่อะหน่อย
เห็นแล้วกูลมนอนตรงนู้นเลย
แล้วไปแกมายิบตากูกันละหน่อย
ยิบเพื่อแกหนังเล่ตากูเลี่ยมอยู่
แต่เกิดไม่ตายแต่มั่งป่านนี้ไม่แผ่นดินอยู่มันต้องเดินเหมือนว่ามึงว่ากูแต่แล้ว โตกระเดงเราก็เกิดกันจานเนี่ยเออมึงนึกเลยว่าแต่โป้กับยามึงทำไมตายแต่ก่อนอย่างมัดเอียดกันอากาศเลยเนาะ นี่แหลมว่ากูแล้วตกลง นั่นแน่เลย
นี่พันปรือแกนอนกันเรียมมานี่ นี่จะดีบ้าฮะ ฮันแหละว่าแกพกเหมือนี่นอนกันเรียม พี่ป้อน แม่ก็มายืนยิ้มตุยอยู่ตา นี่เป็นไม่รู้ที่นี่ว่าเติร์ก็พาเมียมาใส่นี่
ว่าไงหรือจะสาลี
สาดพื้นมอนนุ่ยพี่ปอนเนอไกลไกลรอยหนึ่งน้ำตีดหนึ่ง เกี้ยงลูกมันเพื่อคำในคิดแหละนะ ไกลไกลพามาบำรุงกำลัง มันบอกว่ามดไกลๆนี้นะต่อมันในกลับ มันเหี่ยวเมียตนมาตั้มเมียพี่ปอนเนอที่ตนมาไม่ทันแล้วตายโอ้งกันแหละ ฉันจะปลุกได้เท้ามันลงมาจากซ่องคนในแตกเหลือรอยไอ้ผมเหลือนี่เนี่ยแต่จริงนะ เพื่อนพาเมียตนมาตั้มบันนี้ตนไม่โกรธอ่ะนี่พี่ปอนนี้
ต้องเรียกปุ้ยปากใต้บัลลดมั่งไหมมึง ขัวหน้าตัดสิ้นปลานทีเดียวนะ
ตนไม่โกรธอ่ะพี่ปอนตนปาบก็พาเมียตนมาตั้มบันนี้อะ
สาลี ฉันไม่ได้โกรธนายหนูน้อยกับนายเท่งหรอก และฉันรู้ดีว่านายหนูน้อยกับนายเท่งนั้นเขาเข้าใจว่าเธอจะแต่งเสือวิน ทีนี้เขาต้องการจะแก้แค้นให้กับฉันต่างหาก เมื่อพี่เลี้ยงรักเราต้องการจะแก้แค้นให้กับเราแล้วเราจะไปโกรธเขาทำไม
ใจดีเหนือไปนี่
เฮ้ย เอ้ยออกเออ เอ้ยออกไรมั่งอ่ะถึงลุ่มถึงเพล
ไอ้เตงมันมาแล้วฉันว่าไอ้เตงเออมึงพาเมียปีปอนมาตำเรือปันนี้นั้น รู้ตั้งปีปอนปีปอนฆ่ามึงเสียแหละเตงเออ ไอ้เตงมาอะไรกลัวเมื่อไรมาแหละปอนนะ ไม่ต้องกลัวมันไอ้ปอนว่าลูกชูเขาพอมันได้กับแม่มันเหมือมันได้จะแต่งงานมันฟาดกัน แกได้ไอ้ปอนมาเพื่อนมาตะลูกชูปันนี้ตนไม่โกรธเหรอปีปอน
เนี่ยนี่ปลายท่ามตัวเนี่ยบ้าบ้า แต่ไงดีหยัดแม่มกินมดแล้วกูอ่ะถ้าแพ้แพ้กับหลังนี่หรอ
ตนไม่โกรธเหรอปีปอนนี้เพื่อนมาตะลูกชูอะ
ฉันจะไปโกรธก็ทำไมนายเท่งเขาพูดจริง พ่อกับแม่ฉันไม่ได้แต่งงานกันหรอกพ่อของเรานะชั่วไปปลุกปล้ำให้แม่เสียตัวเมื่อเขาพูดความจริงเราไม่ไปโกรธก็หรอก
คนไหนได้ใจดีเหมือแต่นี่ ยิ้มเหมือตายอ่ะ
เอายิ้มก็แล้วหยัดหมา ไม่ตายตะกี้
เฮ้ยแน่กูยิ้มกูเอานี่
อ้าวเพลิกไปข้าวจังว่า
สร้อยสาลีถึงก็หยุดไปข้างหลังก่อนฉันจะพูดกับนายนุ้ยนายเท่งเอง หนูนุ้ยกับนายเท่งลุกขึ้น ไปไหน ปินหน้ามาทางนี้ทั้งสองคน กลับมาสิ ใครเป็นผู้ที่พาไก่ไก่พาน้ำพาตะเกียงพาไม้ขีดไฟพาสาดหมอนมาที่นี้ ใครเป็นผู้ที่นำพามา
เอออย่าแรงแต่เขาหนังให้หนัง แค่ขี้กลันนี่ตั้มก็หยุดเองกันเลย
ได้ยินไหมนายเท่งฉันถามแก ว่าใครเป็นผู้ที่นำพามา ได้ยินแล้วหรือเปล่า
อันนู้นหน่วยนำพามาครับ
จริงหรือนายนุ้ย
จริงครับ
ใครใช้ให้แกนำพามานายนุ้ย
บอกกันหน่อยมึงนำมาเองกูยอมมึงพิษแต่กู มึงชายกูละ กูให้พิษใจต่างท้องคนละหน่อยเออไม่รอดไปทักคนนะไม่เหลือ
ใครใช้แกนำพามานายนุ้ย
ไอ้เต็งใจนำมาครับ
จริงไหมนายเท่ง
จริงครับ
ดีกล้ารับผิด และใครกินไข่ไก่ไปแล้วหกลูกฉันเห็นเปลือกตั้งอยู่
เรารับเรากินคนทำมวยเท่งนะ
ไม่เหลือ กูไม่จะได้แตกเลือดไปสักเม็ดนึง มึงกินเลยไปจากหวาวเลยตีงแล้วยังกลับมากินเหล้าเลยยกใจกู ใครกินไข่ไก่ไปแล้วหกลูกนายเท่ง
นู่นนุยครับ
จริงไหมนายนุ้ย
จริงครับ
กินเข้าไปทำไม
ผมผมหิวครับ
แล้วนายเท่งได้กินบ้างเลยหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ได้กินนิดเดียว
ไม่ไม่ครับ
แต่อย่างนั้น เปลือกที่ตกอยู่หกเปลือกที่นายนุ้ยกินเยื่อหมดแล้วไปกินเปลือกหกเปลือกนั้นให้หมดไปนายเท่งในฐานะที่แกยังไม่ได้กินที่
ทำได้ห้ามเลยว่า
เอาซะให้หมดนะนายเท่งนะอย่าให้มันตก
กลางอะถึง
อย่าได้มากูตีบลง เด็กเยื่อมัดเลยอย่างตั้มมากลาง
นั่งดีเหมือนกันมันกินเกี๊ยวปลารัง เกี่ยวกลาวเกี่ยวกลาว
เอ้ยมึงหยุดแต่หน่อยก่อนแลกกันแล้วเรา ทีนี้สร้อยสาลีเธออย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย อย่าไปโกรธนะหนูนุ้ยกับนายเท่งเขาทำไปเพราะต้องการจะแก้แค้นให้กับข้า นะ ข้าพเจ้ากำลังรบอยู่กับสร้อยบุษบันที่ภูเขาเจ็ดยอด รู้ดีว่าปู่และย่ากำลังพาพ่อไปแต่งงานกับฟ้าหญิงลำยอง เลยต้องการจะไปคัดค้านว่านานก็เด็ดพ่อหนีหน้าสร้อยบุษบันแต่เมื่อมากลางทางรู้ดีว่าเธอกำลังมีอันตรายอยู่กับทหาร รีบลงมาหาเธอเสียก่อน นะ แล้วฉันจะเดินทางไปยังพระมหานครสังฆราชประเทศไปคัดค้านว่านานก็เด็ดพ่อเดี๋ยวนี้ ให้เธอชาลีไปกันพ่อนะเธอจะไปไม่ได้เธอเป็นผู้หญิงเดินทางกลางป่าแต่ผู้เดียว มันจะต้องลำบากแล้วก็เวทนา ทีนี้จะเดินทางไปในกลางป่าแบบนี้ไม่ได้หรอก
จะติงสร้อยสาลีไปตีนี้อันนี้พอนี้
ใช่
ติงสร้อยสาลีไปตีนี้แล้ว ถ้าเสือวินมาแต่งงานแล้วทำเปลือพอนี้
พี่จะขอรับรองว่า เสือวินจะมาแต่งงานกับเธอไม่ได้
พ่อนทำเปลือไว้ละ
มีกลนโยบายที่ฉันจะทำไว้กับเธอ ที่จะไม่ให้เสือวินมาแต่งงานกับเธอฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ มนุษย์อย่างฉันทำได้ทุกอย่างคือจะสาปสางให้เธอเป็นสัตว์กระเทยเดี๋ยวนี้สร้อยสาลีเธอกลับมาเป็นสัตว์กระเทยต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้แล้ว เที่ยวเปลบกว่าบ้า
นี่ตั้งแต่โกรธเราว่าว่าเราโอบาน นี่ว่าหน่วยงานถึงเป็นมาเลยพี่
ไอ้ปลื้มมันหน่อยเราชอบคนเดียวเราได้เป็นผู้ตัวเมียตัวบ่ได้ของเงินมั่ง ชอบเหรอไม่ไม่ไม่ครับคิดว่าชอบจะจัดการให้ อย่าร้องห่มร้องไห้และอย่าเศร้าโศกเสียใจเลยสาลีทำก็เพราะพี่รักเธอพี่ทำไม่ได้รังเกียจต่อเธอหรอกนะ พี่จะผูกปากของเธอไว้ชั่วคราวสักสามวันเด็ก และต่อพ้นจากสามวันเธอพูดจาได้เหมือนมนุษย์ แต่เธออย่าลืมนะสาลีนะ จำให้ดีวันเพ็ญหก เธอจะต้องเดินทางมายังวัดเวฬุวันวิหารธาราม วันนั้นที่ผัวรักของเธอคนนี้จะต้องอุปสมบท เธอจะได้ยุงสบงชีวรของพี่เข้าสู่อุโบสถและเธอจะได้กลับกลายมาเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเดิมฉันลาสิกขาบทเมื่อไรเมื่อนั้นแต่งงานกับเธอ ถ้าเธอลืมวันเพ็ญเดือนหกไม่ได้ไปวัดเวฬุวันวิหารธารามเธอจะต้องเป็นสัตว์ตลอดชีวิต ไปเข้าสู่กลางป่าเดี๋ยวนี้สร้อยสาลี ติดตามข้าพเจ้ามาไปคัดค้านมานานก็ได้พ่อมาสิ เดินอย่าแรงไรหมดหรอกมังนี้มังยุง